น้องไข่ต้มนะครับน้องมีปัญหาที่ดวงตาแล้วก็น้องค่อนข้างดุนะครับพี่ช่างจะเอามาอาบน้ำแล้วก็ดูแลนะครับที่ตาให้นะครับ ใจเย็นๆไข่ต้มรอบก่อนน้องจะมีไรนะครับทำให้มี แผลผิวหนังผื่นแดงเต็มตัวเลยนะแต่รอบนี้จะแช่เป็นแชมพูสูตรสมุนไพรดูแลสุขภาพผิวหนังและขนให้กับน้องด้วยนะครับอาบน้ำตัดขนอาบน้ำสางขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรม.ขอนแก่นครับมีบริการรับส่งมีบริการกำจัดเห็บหมัดด้วยครับรายได้ส่วนหนึ่งเราใช้ในงานจิตอาสาตัดขนให้กับสุนัขจรแมวจรด้วยนะเดี๋ยวกลับมาดูกันนะครับว่าตัดขนให้น้องอาบน้ำให้น้องเสร็จแล้วเป็นยังไงนะครับ น้องจะมีปัญหาที่สุขภาพผิวหนังนะครับหลายจุดเลยทีเดียว ตรงนั้นจะเป็นตรงเท้านะครับมันก็จะมีพวกผื่นแดงรวมทั้งตรงบริเวณหลังนะครับอันนี้ นะฮะเดี๋ยวช่างดูแลให้นะครับ
ดูดิ
ตอนอาบน้ำเดี๋ยวจะแช่เป็นน้ำยา แชมพูสูตรสมุนไพรนะครับดูแลสุขภาพผิวหนังและขนให้กับน้องด้วยนะน้องจะมีแผล เล็บหลุดไปแล้ว เป็นแผลหลายจุดทีเดียว ใจเย็นไข่ต้ม หลังจากพี่ช่างตัดขนให้น้องเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็พาน้องมาอาบน้ำนะครับจะได้ดูแลรักษาความสะอาดให้กับน้องนะแล้วก็ดูแลแผลด้วยนะครับเพราะว่าตอนตัดขนเราเห็นว่าน้องมีแผลผ่านศึกมาเยอะเลยนะครับข้างบนนี้น่าจะเป็นรอยเล็บ โดนเล็บข่วนนะแบบ ข่วนยับเลยลูก
มีด้านนี้กัด
ไป พ่ายศึกครั้งนี้มาใช่ไหมแล้วก็รอยเขี้ยวนะครับ
เยอะมากเลย
รอยโดนกัดแบบแผลเสร็จแผลจนม่วงเลยนะเนี่ยแล้วก็มีเล็บหลุดนะครับเป็นแผลเปื่อยนะครับเล็บเปื่อยแล้วก็หลุดไปหลายเล็บเลยทีเดียวนะสำหรับตรงขาหลังอันนี้ตรงบริเวณหลังนะครับแล้วก็ขาเนี่ยอักเสบบวมแบบบวมตุยเลยนะ
โค อันนี้ข้างล่างข้างล่างเธอนะ
ข้างล่างแบบพี่ให้ดูหน่อย
ใช่
ข้างหลัง
นี่นี่นี่ตรงนี้นี่นี่ไงนี่เป็นแผลแล้วก็อันนี้ก็เป็นรู
นี่แผลอักเสบเลยนะ
นี่เป็นรู
แผลอักเสบม่วงช้ำเลยนะ เป็นแผลที่น่าจะเกิดได้สัก ไม่น่าจะน้อยกว่า 3 วันแล้วนะไม่น่าจะต่ำกว่า 3 วันละ
ไม่ต่ำ ไม่ต่ำกว่า 3 วัน ด้านนี้
อันนี้แผลชัดเลยโอเค
นี่
ต้องดูแลใส่ยาแล้วก็ให้ยาแก้อักเสบน้องนะครับจะได้ไม่เจ็บไม่ปวดนะไม่งั้นปวดแผล
อันนี้เป็นรูเป็นรู เป็นรูหมดเลย
ขาบวมเลย หนูกัดกับ แมวที่ไหนมา ดูก็ตัวใหญ่แล้วลูกสู้เขาไม่ได้เหรอลูกไข่ต้มเล่าให้ฟังสิ
มองไม่เห็นไง
แต่ไข่ต้มมองไม่เห็นอาจจะเสียเปรียบตรงนี้ แต่สันนิษฐานได้คือว่า ไข่ต้มโดนเมียซ้อมหรือเปล่า จะต้มไม่ได้ออกไปไหนนี่ชัดเลยนะไข่ต้มนะ พี่ช่างก็ใส่คอลลาอาบน้ำนะครับเพราะว่าต้มยังคูอยู่แล้วก็ ใช้เป็นแปรงซิลิโคนนะครับในการขัดเอาคราบ สกปรกออกจาก หูแล้วก็หน้าของน้องนะครับเป็นแปรงซิลิโคนเป็นแปรงนิ่มนะครับอันนี้ช่วยในการขัดดูแลรักษาความสะอาดนะครับ ต้มเอ้ยพรุนจริงเลยต้ม
มาลุกขึ้นลุกขึ้นลุก
หายไวๆโต้ง ต้องให้ยาแก้อักเสบนะ แล้วก็ ยาใส่แผลนะครับเห็นไหม
ก็ปวด ปวดนี่
บวมเลยขานะ
น่าจะปวด หูก็โดน
อาบน้ำใส่ขวดล้างน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรม.ขอนแก่นนะครับดื้อดิ้นดูกัดสะบัดเมืองมีเรารับผลมีบริการรับส่งมีบริการกำจัดเห็บหมัดด้วยครับ
หน้าชาก็ดีนะ
รายได้ส่วนหนึ่งเราใช้ในงานจิตอาสาตัดขนกับสุนัขจรแมวจรในมูลนิธิต่างๆด้วยนะครับอนุโมทนาบุญร่วมกันนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เรากำลังเอาไข่ต้มไปส่งให้นะ ใส่กรงไปเลยนะเพราะว่า อยู่กรงละอันนี้เป็นแผลนะครับ แล้วก็ ตาน้องนะพี่ช่างขัดเอาคราบขี้ตาออกให้แล้วนะครับ เป็นไงบ้างไข่ต้ม แล้วก็ขาที่เป็นแผลหนักก็คือข้างนี้นะครับ เป็นแผลโดนกัดแล้วก็อักเสบบวมนะ หายไวๆไข่ต้ม อาบน้ำแต่ขนล้างน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรม.ขอนแก่นนะครับดื้อดิ้นดูกัดสะบัดหนึ่งวีพี่ช่างรับผลนะมีบริการรับส่งมีบริการกำจัดเห็บหมัดด้วยครับรายได้ส่วนหนึ่งเราใช้ในงานจิตอาสาแต่คนได้กับสุนัขจรแมวจรในมูลนิธิต่างๆนะครับอนุโมทนาบุญร่วมกันนะครับ แล้วก็เล็บหลังเห็นไหมจุดนั้นเป็นเล็บที่หลุดออกไปนะครับ เพราะว่าเป็นแผลเปื่อยนะครับ เป็นนิ้ว เท้าเปื่อยทำให้เล็บหลุดออกไปนะครับ แล้วก็รอยแผลที่โดนกัดมาน่าจะเป็นสัก 3-4 วันแล้วนะครับวันนี้ต้องไปหาคุณหมอแล้วก็ได้ยาแก้อักเสบนะ แล้วก็ยาทาแผลนะครับขอให้ไข่ต้มหายไวๆครับ